ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
กระถางปูนเปลือย เป็นกระถางปูนเปลือยที่เกิดจากการรวบรวมแนวคิดในการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการนำวัสดุที่เหลือจากกระบวนการผลิตนำมาทำให้เกิดประโยชน์ทดแทนการนำไปทิ้ง การใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ ดีไซน์สวยงาม หรูหรา ทันสมัย แข็งแรง ทนทาน ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม กระถางปูนเปลือยนั้น เป็นกระถางที่ค่อนข้างแข็งแรง ไม่แตกหักง่าย ทนน้ำ ทนฝน คุณภาพสูง มีให้เลือกหลายรูปทรง สวยงามแบบดิบๆ ระบายน้ำได้ดี เหมาะกับสวนแนวโมเดิร์น หรือสวนธรรมชาติที่ต้องการความเรียบร้อย